มาที่โป๊ปธนวัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังปวดหัวค่ะกับการเฟ้นหาผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่
ครับ คือการหาผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยน่าจะยากพอกับการหาสาวๆตรงสเปคมาดูแลหัวใจนะครับ
อืม
ถึงจะแอบบ่นว่าเหงาใจขนาดไหนนะคะ แต่พระเอกมาดนิ่งหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ก็ยังไม่มีสาวคนไหนมาทำให้หัวใจเป็นสีชมพูสักทีค่ะ ซึ่งเหตุผลเดียวที่ทำให้หนุ่มหล่อดีกรีพระเอกดังครองตัวเป็นโสดแบบนี้ ก็เพราะยังไม่เจอสาวขาวสวยตรงสเปคที่ถูกใจนั่นเองค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่มีเลย โสดมากเราทำงานแล้วเราก็เราก็ไม่ได้เจอใครที่แบบใช่อะเวลาก็พอมีนะ แต่ว่ามันไม่เจอมันยังไม่เจอมากกว่าไม่เจอคนที่ที่แบบ จังหวะเขาก็ยังโสดก็ถ้าตรงกับเรามันไม่มีไง
เรื่องหาแฟนว่ายากแล้ว แต่เรื่องหาคนมาดูแลคิวส่วนตัวให้ตัวเอง หนุ่มโป๊ปก็ออกปากว่ายากไม่แพ้กันค่ะ เพราะเจ้าตัวเพิ่งตัดสินใจเปลี่ยนคนดูแลคนเก่าด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมุ่งมั่นหาคนดูแลคนใหม่ มาทำงานแทนค่ะ
ก็จะหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจจริงๆนะฮะประมาณนั้นอยากได้ประมาณไหนเหรอก็ก็เป็นคนเก่งทำงานเก่งแล้วก็ดูแลเราดีๆแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาอะไรประมาณนี้ครับ
หากหาคนดูแลที่ถูกใจไม่ได้จริงๆนะคะ หนุ่มโป๊ปก็คิดวางแผน อยากจะลองดูแลคิวตัวเองซะเลยค่ะ
ข้องใจเผื่อจะได้ตอบได้
หลายคนใช่ไม่ไม่พี่แหม่มเขาก็คิดเขาก็ดูคิวกับนักแสดงหลายคนอยู่แล้วทั้งละครทั้งอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตัวเราเองเราก็หาคนดูแลเหมือนกันที่แบบเฮ้ยดูแลเรา
ก็ก็จะหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจจริงๆนะฮะประมาณนั้น
อันนี้เราจะหาเองด้วยป่ะคะ
ก็ก็ ก็คงหาเองก็เราก็ต้องร่วมลองทำงานกันดูประมาณนั้นครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็หาอยู่เหมือนกันอ่า
ก็หาอยู่ก็หา
อยากได้คนประมาณไหนอะไรยังไงครับพี่โฟน
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็
ครับ
ก็อยากได้ประมาณไหนเหรอก็ ก็เป็นคนเก่งทำงานเก่งแล้วก็ดูแลเราดีๆแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาอะไรประมาณนี้ครับ
ถามไถ่ใครบ้างไหมคะว่าเอ้ย
อะไรนะฮะ
ถามไถ่
ปรึกษาหรืออะไรยังไง
ไม่ครับไม่ก็ตอนนี้ก็ ให้พี่แหม่มดูเป็นหลักแล้วก็ พยายามดูดูอยู่ว่าจะมาคนเดียวจะทำคนเดียวดีหรือเปล่าหรือว่าจะหาผู้จัดการที่มาประกบด้วยอะไรก็ก็ยังไม่รู้
แต่ทำคนเดียวจะไหวอะครับเออดูจากดู
ก็ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
แล้วกับพี่แม่ไอยพี่น้องนี่อยู่ถึงเมื่อไหร่คะสัญญา
ไม่ไม่ได้เซ็นสัญญากันเราเหมือนกับว่าให้ใจกันมากกว่าก็คือทำงานกันด้วยใจอะไรประมาณนั้นจริงๆไม่ได้โกรธหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เลิกทำกันนะแต่แค่เราแค่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นผู้จัดการกันเท่านั้นแหละเพราะว่าเหมือนกับเริ่มเรียนรู้ที่จะดูงานกันเฉย
เหมือนมุมมองในการทำงานจะไม่ตรงกันหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ๆไม่นะตรงกันทุกอย่างก็โอเคหมดทุกตอนนี้ก็ยังทำงานกันอยู่ก็เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็ต้องไปทำงานด้วยกันอีกก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ทำกับเขาแค่นั้นแต่ว่าคำว่าผู้จัดการคือผมก็ยังไม่มี
กับน้องฮั่นแล้วกลัวไหมคะฮั่นเดอะสตาร์
ท่าน ท่าน ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ก็ไม่ได้กลัวอะไรก็ก็เขาเป็นยังไงอะผมไม่รู้เรื่องเลย
แฟนคลับฮั่นตอนนี้ก็อยากให้เขามาจิ้นกับฮั่นมากกว่า
อ๋อก็แล้วแต่ครับผมไม่ผมไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่ก็คือมันเป็นเรื่องของแฟนคลับเขาชื่นชอบมากกว่าเรา ชีวิตเราก็ต้องทำงานเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่ได้ ไม่ครับไม่ไม่ได้หวั่นไหวอะไร
จิ้นกันเยอะขนาดนี้หวั่นไหวกับน้องไหมคะ
ไม่นะก็ก็ยังรู้สึกกับกับน้องแบบน้องสาวอยู่เหมือนเดิมอะครับ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบปิ๊งปังอะไร อ่าฮะ
ร่วมงานกับน้องอีกในเรื่องต่อไป
ก็มีข่าวว่าจะได้ร่วมงานกันครับ ก็คงจะได้ทำงานด้วยกันอีกก็คงสนิทกันเหมือนเดิม
แฟนคลับก็ยิ่งโอเคขึ้น
ใช่แฟนคลับก็คงถูกใจที่เราได้เล่นได้เล่นคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถามเรื่องหัวใจหน่อยไม่เจอกันปีหนึ่งเป็นไงเรื่องหัวใจมีความคืบหน้าไหม
หัวใจเหรอบอกได้เลยว่าไม่มีเลยโสดมากแล้วก็
ฮะ อืม ครับ
เอ่อไม่มีจริง
อยากมีไหมคะ
ทำไมไม่อยากมีเองหรือว่ายังไม่พร้อม
ๆอยากมีแต่ว่ามันมันไม่มีอะไง <laughs> เรื่องของคู่นี่มันพูดยากนะเออมันมันพูดยาก
เป็นเพราะเรามีข่าวกับสาวเยอะไหมมันก็เลยแบบไม่เจอตัวจริงสักทีนึง
สาวๆก็เลยกลัวอะไร
ก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ <laughs> ก็มันไม่มีอ่ะเราทำงานแล้วเราก็เราก็ไม่ได้เจอใครที่แบบใช่อ่ะ
มีเหงาบ้างไหมคะ
เหงาไหมไม่ไม่เหงามากเท่าไหร่ก็มีเพื่อนทำงานถ่ายละคร ก็ใช้ชีวิตเรื่อย
มีใครที่เข้าตาเราแบบเราไปจีบเขาอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ๆไม่มียังไม่มี ยังไม่มี
คุณแม่ช่วยสกรีนให้ไหมครับ
ไม่แม่ไม่ค่อยได้ยุ่งเรื่องของผมเท่าไหร่
สเปคเราเป็นยังไงคะพี่โป๊ป
ก็ เคยบอกหลายทีแล้วนะก็ก็ประมาณขาวๆเหมือนเดิมขาวๆน่ารักตาสวยๆ
ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ
ยิ้มเก่งๆมิวก็ได้มิวก็สเปคอยู่
เออ อ่าไม่สานต่อละ
อ่า <laughs>
จริงๆเหตุผลหลักคือไม่มีเวลานั่นเองใช่ไหม
เวลาก็พอมีนะแต่ว่ามันไม่เจอมันยังไม่เจอมากกว่าไม่เจอคนที่ ที่แบบ จังหวะเขาก็ยังโสดก็ถ้าตรงกับเรามันไม่มีไงส่วนใหญ่ก็แบบนะ
อ่ะเราต่อไป
ต้องหาต่อไปยิ้มอะไรอ่ะเออ
เดี๋ยวมา
<laughs> จริงๆทุกวันนี้ก็อยากจะจริงจังนะแต่มันไม่มีจริงๆมันไม่มีมันไม่มันไม่เจอคนที่แบบเขาก็ยังโสดเราก็โสดแล้วชอบกันอย่างเงี้ยเรายังไม่เจอไง
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็คือ
ไม่ได้เข้าหรอกเขาไม่มีทางเข้ามาหาเราหรอก
<laughs> ไม่
เราต้องเข้าไปหาเขา
ไม่ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เข้ามาหาเรานี่คือไม่โดนนะ
ไม่ไม่มีไม่มีคนเข้ามาหาผมเลยไม่มีใครเข้ามาหาผม
อย่างน้องมิวนี่เป็นไปได้ไหมคะถ้าจะจีบถ้าเกิดเขาไม่ได้มีหนุ่มนอกวงการคุยอยู่อะไรอ่ย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ อา ก็ เป็นไปได้ไหมอนาคตไม่รู้จริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้คิดไม่ได้คิดจะจีบน้องเขาอ่ะ ก็
แต่แค่แค่
แต่ถ้าแต่ถ้าจะตอบให้แบบ แฟนคลับลุ้นๆหน่อยก็ก็มีลุ้น <laughs> อ่า ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้ามีโอกาสก็คืออยาก
ไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิดว่าจะจีบเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วยกันเรื่องหน้าเดี๋ยวบอกแล้วกันว่าเป็นไงนะเออ
รุ่นเล่นละครต่อไป
จริงๆได้คนนอกวงการก็โอเคนะครับ อืมคิดว่าอยู่กับคนนอกวงการน่าจะ เขาก็มีมุมของเขาไม่ไม่ต้องแบบทำงานเดียวกันมันก็จะหลากหลายมากกว่าอะไรเงี้ยอ่าฮะก็ถ้านอกวงการก็คงจะดี นักข่าวก็โอเคนะอ๋อ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะนะคะพี่โป๊ปก็เคลียร์ไปแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันคุณชายทั้งหลายนะคะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม ใช่ตั้งหน้าตั้งตานะจริงๆแล้วอะชอบ
ใช่ค่ะ ใช่จะคืนนี้ตั้งหน้าตั้งตากว่า
อ่าสมา